คุณตั้งคำราให้สอนทายผี และใส และมาวันนี้ น้องคนดีให้ขี่นางเงา รอโนว่าเด็ด และน้องจึงแส ไปเป็นของเขา ลืมครีตัง ขันรายขันเก่า ลืมรักของเรา ลืมนุ่มช่างยนต์ว่าพรือว่า เอารักเท โย่ แล้วพี่เจ็บหัวเม็ด ได้ขี้เด็ด แล้วทำไม่มอง สาวเทคนิค ปวสบัญชีปีสอง ระวังให้ดีนะน้องระวังอีทองกับโนวาเด็ดเย้